สวัสดีค่ะเพื่อนๆวันนี้นะคะฟ้าก็กลับมาอีกแล้วนะ ฟ้าก็ได้ทำอันนี้มานะคะเป็น ร้านเล็กๆนะข้างในก็ไม่มีเสื้อผ้านะเพราะว่า เพิ่งทำเสร็จเมื่อกี้เองนะ โอเคก็เดี๋ยวเราไปดูของข้างในดีกว่า ก็จะมีเป็นเสาเอาไว้ตั้งนะคะ แล้วก็จะมีเป็น ชื่อร้านนะ ร้านเสื้อผ้าตามจริงจะเขียนแฟชั่นแล้วแหละแต่พื้นที่ไม่พอนะ โอเคอันนี้ก็จะเป็นหลังคา แล้วก็จะมีชื่อร้านนะคะภาษาอังกฤษ เป็นชื่อคนขายนะ
ทำไมจะไม่รู้
ฟ้านะคะ อันนี้ก็วาดสวยๆนะเป็นหน้าต่างนะคะอันนี้ก็จะเป็นประตูแล้วก็จะมีแบบปุ้งปุ้งป้องแป้งอย่างนี้นะคะแล้วก็จะมีหลังคาไว้กันฝนนะคะ เดี๋ยวเราไปดูอุปกรณ์ที่เราทำกันดีกว่านะคะ อุปกรณ์ที่ทำนะคะก็จะมีเป็น ปากกาสีดำนะ แล้วก็จะมีเป็นนี่ค่ะแท็บเปิลนะคะเอ้ยไม่ใช่แท็บเปิลนะคะ เขาเรียกว่าอะไรก็ไม่รู้นะ ช่างกัน สี แล้วก็จะมีเป็นกรรไกรค่ะ เอาไว้ฆ่าคนได้เนี่ย เผาไปเลย โอเคค่ะอย่างต่อมาที่เราต้องมีกันนะคะนั่นก็คืออันนี้นะของเราก็ เป็นกล่องอย่างนี้นะแต่ว่ามันเป็นกล่องเอาไว้ใส่แบบ โคมไฟเล็กๆอ่ะ ก็จะเป็นกล่องเหมือนใส่กล่องโทรศัพท์เนี้ยแต่แค่เราตัดนิดหน่อยนะคะ เดี๋ยวข้างหน้าเราค่อยมาสอนกันทำแล้วกันเนาะแต่นี่เราทำประมาณ45 นาทีเลยนะเกือบชั่วโมงหนึ่ง โอเคเดี๋ยวเราไปดูด้านหลังกันนะคะ เห็นไหมจะเป็นหลังเล็กๆด้านหลังเรายังต่อเติมไม่เสร็จนะก็จะเป็นขาวๆโอเค สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะไว้มือเดียวอีกแล้วบ๊ายบาย ลากันด้วยเอ้ยเดี๋ยวเราลืมอีกอย่างนึงค่ะ นี่ค่ะเป็นอันนี้นะ ก็เป็นเหมือนรีโมททั่วๆไปนะคะ นี่ แล้วทำมั่วนะ ส่วนนี้บ๊ายบายค่ะ จ้าจ้าจ้า
ตั้งสมาธิรวมจิตใจให้เป็นหนึ่งเดียว